สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้สาวปุ้นได้แกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวกับแคบหมู เน้นๆเลยพี่น้องมื้อนี้กับข้าวเหนียวร้อนๆพู้นน่ะสาวปุ้นมีฮอดข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้ กับแจ่ว ผัก ผักสลัดคอสพี่น้อง มาจ้ะแซ่บแซ่บนำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง อันดับแรก ซดเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งเนาะพี่น้อง ร้อนๆเลยจ้ะ อืม หนังวัวก็มี เทิงหนังวัวเทิงแคบหมูบัดนี้เอ้าสาวปุ้นใส่ทุกอย่าง อืม แซ่บ คำข้าวใหญ่ๆโลดป๊าด อืม อืม แซ่บ พี่น้อง ผู้ใดมักแกงขี้เหล็ก มาจ้ะ ไผบ่ทันได้เคยกิน ต้องลอง อืม แจ่ว อืม แซ่บ เน้นๆ อืม ฮ้อนฮ้อน บรรยากาศ พี่น้อง ข้างบ้านสาวปุ้นคือเก่า เสียงแมว เทิงเสียงรถเสียงแมวพี่น้อง ใส่หุ่นหนังวัว พู้นน่ะหนังวัว ฮ้อน จิ้มแจ่ว แล้วมาคุยบัดนี้พี่น้อง กินผู้เดียวดอกนะจ๊ะ สาวปุ้นใส่ผักชีลาวนำเด้พี่น้อง หนังแน่นๆ อืม เทิงเสียงหมา เทิงเสียงคน <laughs> พี่น้อง อืม บรรยากาศ แซ่บ หอมแดง อืม คำใหญ่ๆ ลูก แกงขี้เหล็ก อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โพดโพพี่น้อง อืม ฟิน ตะไคร้ หอมหอม อืม ต้มสามน้ำ พี่น้อง บ่ขม แซ่บ คำสุดท้าย แซ่บหลาย เดี๋ยว แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง แกงขี้เหล็ก สาวปุ้นใส่อัน หนังวัว แคบหมู ใส่ผักชีลาว โอ้ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า